รสชาติที่หวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานเกินไปแล้วก็แป้งนุ่มหอม
ของร้านเนี้ยแป้งเขาจะไม่เหมือนที่อื่น แป้งเขาจะนิ่มแล้วเขาก็จะหอม แล้วมันก็ไม่ได้หวานแหลมเหมือนโดนัทที่อื่นค่ะ เอาทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังทานได้สบาย
ความหอมแล้วก็ความนุ่มของตัวโดนัทอยู่แล้วค่ะ ส่วนมากลูกค้าถ้ายังไม่เคยทานเขาก็จะทานตัว original ก่อน ถ้ากลับมาซื้ออย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเลือกในส่วนของ crème brûlée ค่ะ เป็น crème brûlée ที่มันจะเป็นแบบมีไส้ข้างในเป็นลาวาอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าจะชอบมากหมดไวพอๆกับตัว original เลยเราก็ไม่คิดว่าลูกค้าเขาจะชอบในส่วนของรสชาติที่เราคิดว่ามันมีความเบา เพราะว่าโดนัทแต่ละที่รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน บางที่ก็จะแน่น แต่สูตรของเรานี่คือความนุ่มความเบาหอมมันอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเวลาเขาซื้อแล้วเขาเอากลับไปทานต่อวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเราแช่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยค่ะ เอากลับมาทานอย่างเงี้ยก็คือแค่คลายให้มันคลายเย็นสักครึ่งชั่วโมงตัวแป้งก็จะกลับมานุ่มหอมเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนซื้อออกจากร้านไปเลยอะค่ะ
ฝากน้องๆซื้อ เคยซื้อขนมปังของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบ แล้วทีนี้พอเขาทำโดนัทก็เลยแวะมาซื้อ
ก็พอดีว่าแวะไปทำธุระที่น่านมา แล้วก็ปักหมุดมาที่นี่เลย อร่อยครับรสชาติอร่อย
เพราะว่าที่เนี่ยแปลกแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ มันจะมีความหอมในตัวแป้ง แล้วก็มีความนิ่มที่ต่างกับที่อื่น ปกติมาบ่อยกับร้านนี้ รู้จักผ่านเพจด้วยแล้วก็มาทานข้างๆ แล้วก็เห็นของร้านนี้
แป้งมันนิ่มค่ะ แล้วก็เห็นว่าเป็นยีสต์สดด้วย เวลาทานเราก็ไม่อืดท้องค่ะ
เป็นคนชอบทานโดนัทก็เลยแบบลองคิดค้นกับน้องชายดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียไปเยอะมากทั้งวัตถุดิบทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือลองผิดลองถูกกันนะคะจนมาได้สูตรที่แบบลงตัวใส่ใจมากค่ะ ตั้งแต่เลือกซื้อของเอง แล้วก็คุมปริมาณทุกอย่างก็คือให้มันอยู่มาตรฐาน แล้วก็คงคุณภาพตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เมนูก็สำคัญค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำออกมาเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้แบบมันจำเจเกินไป คือถ้าเป็นช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยที่เราทำในส่วนของรูปแบบต่างๆ เช่นวาเลนไทน์รูปแบบที่มันตรงกับเทศกาลนั้นๆมันจะเป็นที่ตอบโจทย์ของลูกค้าแล้วก็แบบฮิตมากอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้ทั้งนมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานด้วยอะค่ะ ในส่วนผสมของแป้งโดนัท และถ้าในส่วนของนมข้นหวานเนี่ยค่ะ จะเป็นส่วนผสมของไส้ เราก็ได้มีการ test หลาย ๆ ยี่ห้อ บางทีมันชื่อเหมือนกัน ส่วนผสมเหมือนกัน แต่เวลาใส่เข้าไปแล้ว รสชาติก็ไม่เหมือนกัน เราก็ต้อง test ให้มันได้ในส่วนของรสชาติที่ถูกปากเราด้วย แล้วก็ลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ บางยี่ห้อก็คือความหวานได้นะ แต่ความมันและความหอมของที่เราอยากได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังไม่ที่สุดอะค่ะ จนได้มาเจอคาร์เนชั่นเนี่ยค่ะ มันก็คือลงตัวที่สุดแล้วอะค่ะ เป็นวัตถุดิบที่ดีเลยก็คือมันเข้ากับสูตรของเราเข้ากับในส่วนของกระบวนการทุกๆอย่าง เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องแป้งหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างตัวชูเลยก็คือยังไงก็ต้องเป็นตัวนมอยู่แล้วค่ะ อันดับแรกเลยก็คือต้องรสชาติอยู่แล้วค่ะ เป็นมาตรฐานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แล้วก็วัตถุดิบที่เราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่เราเคาะสูตรออกมาแล้วว่าต้องมีส่วนผสมของอะไร ตอนแรกเราคิดว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์แค่เฉพาะให้น้องนักศึกษากับเราทำถ้าเราไม่ได้ในส่วนของคาร์เนชั่นตัวนี้ค่ะ โปรเจกต์นี้ก็อาจจะไม่สำเร็จเพราะว่าลูกค้าชอบในส่วนของรสชาติที่เป็นแบบนี้ ตอนที่เราทำเราก็จะบอกว่าเราก็อยากทานโดนัทที่มันนุ่ม เราอยากทำเพราะว่าเราอยากทานเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมี feedback ที่ดีจนถึงตอนนี้ก็คือมี 4 สาขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ รสชาตินี่ยังไงก็แน่นอนคือเราก็ยังคงรักษามาตรฐานไว้เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงทุกวันนี้คือเราก็ต้องรักษามาตรฐานอยู่แล้วค่ะ